อลิซอยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงแรม Ratchabura ใช่ไหมลูก
กระดิ่งกระดิ่ง
หนูชอบไหม หนูชอบที่นี่ไหม
ชอบมันมี มันก็มีขาตั้ง
อืม
มันมีกระดิ่ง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 
อืม
มันก็มีกระดิ่ง
มีอะไรอีกคะ
มีกระดิ่ง
อ๋อกำลังจะไปที่ที่พักกันแล้วนะคะ ไหนอลิซหันมาหน่อย ใส่แมสด้วยสิคะลูก เรากำลังจะไปที่ที่พักกันแล้ว
สระว่ายน้ำ เฮ้ยดูสระว่ายน้ำ
ร้านอาหารจะอยู่ด้านในสุดเลยนะครับ เดินตรงไปสุดทางครับอาหารเช้าเริ่ม7 โมงถึง 10 โมงนะครับ
อันนี้ถึงที่พักผมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ขวามือ
เราอยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ ความวุ่นวายมันมีนิดๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย อลิสมีอะไรบ้างคะ ในมือหนูคืออะไร
นี่น้ำผลไม้ผักสี
อุ้ยป๊าม้ามันมีนี่ด้วย
โอ้ตรงก็เป็นตู้เสื้อผ้า
ใช่ น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เซฟ
อ่ะเปิดโคมไฟให้
โคมไฟ อ่ะเปิดโคมไฟ ว้าว
อลิส
ไหนอลิสพาไปรีวิวห้องน้ำหน่อยได้ไหม ไปไหนคะ
นวดให้ย่าลูกนวดให้ย่าก่อน เออลูกย่าเมื่อยเลยลูกนวดให้ย่า
งานได้ที่นั่งสบายเลย
ย่าลูก
ทำไมไม่ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เราไปตรงนี้ไว้มันเขาให้สว่าง
เหรอ
อ๋ออลิสจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ
อะไรได้แล้ว
ล้างถึงไหมคะ
มันจะปลาล้าน
ฮะ
ปลาล้านไหน
ห้องน้ำนะคะ
ปลา
ไหนไหนแม่ดูห้องอาบน้ำหน่อยสิคะ
ล้าน ปลาล้านสิ
อ๋อ
อ้าวแล้วหนูไม่ถอดรองเท้า
ห้องแบบว่าใหม่เอี่ยมมากเลยนะคะ
เอารองเท้าก่อนไหม
ว้าว
น้ำอุ่นเลยนะหมุน
ไหนป๊าป๊าโอเค เรียบร้อยค่ะ
ตอนแรก
เรียบร้อยคนนี้
ทีมกันอยู่ ดูแล้ว ดู ไอ้ดูแล้ว
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ยังเบื่อ มันจะพีปั๊บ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 
อันนี้หันมาหน่อยจิ
มันก็เปิดเปิดเปิด
อันนี้เล่นตู้เซฟเหรอคะ
หนูได้ทุกชี
หนูห้ามเอาของไปใส่ในนั้นนะลูก ไหนได้มาเปิดไฟให้ไหนให้แม่ไปปิดไฟฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นน่ะป๊าป๊าหลับแล้วอ่ะไปปิดไฟฝั่งนู้นหน่อย เออ
แม่จะเดินตามมาฝั่งนี้ หนูจะแอบอยู่ตรงนี้
เอ๊ะอลิสไปไหนนะไม่เห็นเลย เอ๊ะมีใครเห็นอลิสไหมนะ ไม่เห็นอลิสเลยอ่ะ ป๊าป๊าก็ไม่เห็นเลย นับ1 ถึง 10เอ้าอยู่ตรงนั้นนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8จ้าเอ ไม่ถึง10เลย1เอาหลบก่อนซ่อนแม่แม่ก่อนซ่อนแม่แม่ก่อนเดี๋ยวแม่แม่หา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ๊ะนี่อยู่ไหนเอ้า อยู่ตรงนี้นี่เอง
ได้หมดกัน
ตกใจหมดกัน
ถ่ายเรื่องสติดีกว่า
ไม่ท้า กินไหมคะ จ๋าแม่แม่ดีๆก่อน ลิกอยู่ไหนเนาะหาไม่เจอเลยเนี่ย1เอ้าเจอแล้ว แอบไหนเนาะจะไปแอบไหนเนาะ หืม
ทำไมแอบไหนเนาะ มันเดิม
จะแอบตรงไหนเนาะ
อยู่ออกแอบข้างนอก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ยยังไม่ออกมาอีกยังไม่ออกมาอีกอันนี้อยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย จ้าเอ๊ะ อลิสอยู่ไหนเนาะอุ้ยเป็นหนอนเลย ม้วน ม้วนเป็นหนอนเลยอลิสอยู่ไหนเนาะอลิสอยู่ไหนเนาะหาไม่เจอเลย ออกมา
ว่าไม่หนอเลย
ม้วนเป็นหนอนเลยเอาจ้าเอ๋ออกมาเร็ว เอาจ้าเอ๋ออกมาเร็ว จ้าเอ๋ออกมาเร็ว จ้าเอ๋ ลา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 
ขึ้นบ้าออกไป แม่ออกไปไหม
ไม่ไปมันร้อน จ้าเอ๋
หนูบิดกระดูกไว้
อลิสอยู่ไหนหาไม่เจออีกแล้วอลิสหายตัวแล้ว อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหน
ก็แต่ตั้งแต่อยู่นี่
เดี๋ยวเดินตักแตกอยู่ตรงนั้นเหรอคะ
ก็เอ๋หาสอนตัวไปแหละ
จ๊ะเอ๋ <laughs> Open and shut, open and shut, open, shut, open, open, shut. <laughs> แล้วมีอะไร Open, up, close, open, open.
มีอะไรไปตัวได้
Round and round.
ยังดังเดือไม่ได้
<laughs> The signal on the bus go bling, bling, bling. Round and round, round and round. The wheel on the bus go.
อันนี้ทำมาวิ่งกับกัดอยู่
โอ้ทำมาวิ่งกับกับเหรอ มาวิ่งกับกับเดียวเดียวรับ
ไม่ทำไมวิ่งกับกัน หนูทำ
ทำยังไง
หาวิ่งกับ
ทำ
ทอดดัว
แม่ฉีดสเปรย์ให้แล้วค่ะ
มันมีที่
โยกเลย มาข้างหน้าข้างหลัง เออ
มันมีที่ มันมีที่อะไร
มันหมุน มันหมุนได้เหรอคะ ไป อ่ะ อึบอึบถึงแล้ว เย้ อ่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้นแล้วส่องกล้องตรงนี้
ตัวนี้อะไร
สองรูสองรูสองรู เป็นกัปตันเรือ นี่นี่มันมีรูให้ส่องด้วยนะอลิสดูสิ อยู่ฝั่งหนูอะอยู่ฝั่งหนูนี่ไง นี่นี่นี่ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ่ะแล้วมาทางนี้อ่ะลูกมาทางนี้ โอเค
อะไร
อ่ะหนูต้องกอดอกนะ หนูถึงจะสไลเดอร์ลงมาได้
ไม่บอกว่า
เตาแก๊สหนูต้องมาเข้าตรงนี้ลูก หนูต้องเข้าทางนี้ทางครัวอยู่ทางนี้ลูก ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ ไปทำกับข้าวให้แม่หน่อย
อันนี้อะไร หนูบอกน้ำ
เออกรอกน้ำอ่ะหนูกรอกน้ำ อ่ะหนูเปิด
น้ำทำ
มีไมโครเวฟด้วยนะลูกข้างบนน่ะ นี่นี่อันนี้ไมโครเวฟเนี่ย หนูเอาของเข้าไปอุ่นได้ นี่ปิดประตูได้นี่เออ
ขอเข้าไปอุ่นตรงไหน
เก่งมาก
มันยังไม่ มัน
มันสุกหรือยัง
ยังไม่สุก
โอเคโอเค
ย่างมาทางนี้หน่อย
เออย่างบรอกโคลีหน่อยเอาเตาข้างๆน่ะลูก นั่นข้าวโพดมั้ง หรือต้นหอม อะทำให้ป๊าป๊ากับทำให้ย่าด้วย ต้มต้มแทนต้มให้มันเปื่อยเออ
หนูย่าง
มาทำไข่ดาวค่ะ
ทำไข่ดาวค่ะ ทำไข่ดาว ไม่มีผักหม้อเห็นไหม
มี นี่ไงลูกนี่ เอาไปตั้งบนเตาด้วยลูก
อันนี้มันตั้งเตา
นี่ไงมีเตาข้างๆ
มีแค่น้ำ
เอาไข่ดาวใส่จานหน่อยค่ะ
ยังไม่ถูก
โอ้ยังไม่สุก
ไข่ดาวอยู่นี่ไข่ดาว ไข่ดาวมันไม่มีที่ปิด
สุกหรือยังคะ ปิดแก๊สก่อนเออปิดแก๊สก่อน
หนูทำขอบ หนูทำขอบย่าง อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวรองเท้าเปียกเปียกแล้วลูก เย้